แม้ว่าถังซานภาคสองจะเป็นภาคต่อภาคหนึ่งแต่ตัวละครหลักจะแตกต่างกันแต่ตามข่าวลือนั้นในตอนที่หนึ่งพวกเขาสัญญาว่าจะแสดงถังซานในดินแดนศักดิ์สิทธิ์มันน่าสนใจมากที่จะได้เห็นว่าถังซานทำอะไรที่นั่นแต่ถึงกระนั้นส่วนที่สองก็เกี่ยวข้องกับส่วนแรกเป็นส่วนใหญ่ตัวอย่างเช่นหลังจากผ่านไป หนึ่งหมื่น ปีโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ยังคงมีอยู่ซึ่งเป็นที่ที่อาจารย์รุ่นเยาว์ที่มีพรสวรรค์เข้ามาศึกษานอกจากนี้ยังมีสำนักห้าวเทียนซึ่งเราจะได้เห็นต้าหมิงและเอ้อหมิงหลังจากการฟื้นคืนชีพแน่นอนว่าสำนักถังที่สร้างโดยถังซานยังคงทำงานอยู่แต่ก็ทรุดโทรมลงอย่างมากตัวเอกของภาคสองนั้นจะเป็นฮั่วอยู่เฮาและถังอู่ถงลูกสาวของถังซานและเสียวอู่และจะมี generation ใหม่ของสัตว์ประหลาดทั้งเจ็ดจะมีทั้งหมดเจ็ดคนเหมือนกับสัตว์ประหลาดทั้งเจ็ดรุ่นแรกมาดูกันดีกว่าว่าแต่ละคนเป็นอย่างไรฮั่วอยู่เฮาเป็นตัวเอกของภาคสองเช่นเดียวกับถังซานในภาคหนึ่งเรื่องราวของเขาค่อนข้างน่าสลดใจและแสดงให้เห็นตั้งแต่วัยเยาว์เขาเป็นบุตรชายของไต้ห้าวดยุคแห่งพยัคฆ์ขาวแห่งจักรวรรดิซิงหลัวอย่างไรก็ตามเนื่องจากปัญหาครอบครัวเขารู้สึกเกลียดชังในใจแต่ก็ยังใจดีและห่วงใยผู้อื่นแม่ของเขาเสียชีวิตเร็วมากเขาออกจากที่ดินของพ่อและใช้นามสกุลหัวอยู่ของแม่จากตัวอย่างเราจะเห็นได้ว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของหัวอยู่เฮ้านั้นพิเศษมากมันไม่ใช่วิญญาณของสัตว์ร้ายและไม่ใช่วิญญาณของเครื่องมือแต่เป็นดวงตาแห่งจิตวิญญาณหัวอยู่เฮ้าเกิดมาพร้อมกับร่างกายที่อ่อนแอมากและไม่มีใครคิดว่าเด็กคนนี้จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญที่โดดเด่นในทวีปทั้งหมดในอนาคตหัวอยู่เฮาไม่มีเพื่อนดังนั้นเขาจึงไปที่ป่าซิงโตเพียงลำพังเพื่อล่าสัตว์วิญญาณระหว่างทางเขาได้พบกับถังหยาเจ้าสำนักถังและเป้ยเป้ยพี่ชายของตระกูลถังที่นี่เราได้รับการแนะนำให้รู้จักกับสัตว์ประหลาดทั้งเจ็ดตัวต่อไปถังหยาและเป้ยเป้ยเป็นคู่สามีภรรยากันเป้ยเป้ยแข็งแกร่งมากเขามาจากสำนักมังกรสายฟ้าและบรรพบุรุษของเขาคือเสี่ยวกังและหลิวเอ้อหลงเขายังเป็นผู้นำของสัตว์ประหลาดทั้งเจ็ดเช่นเดียวกับใต้มู่ไปก่อนหน้านี้ในแอนิเมชันเป้ยเป้ยมีผมสั้นสีบอลและสวมเสื้อผ้าสีน้ำเงินและสีขาวที่ดูสง่างามในนิยายต้นฉบับเป้ยเป้ยได้รับการประเมินว่าเขาเป็นพี่ชายของตระกูลถังผู้ซึ่งฟื้นความรุ่งเรืองในอดีตของสำนักด้วยความรักของเขาและเขายังเป็นผู้นำของสัตว์ประหลาดทั้งเจ็ดผู้ซึ่งระเบิดและตั้งค่าผู้ชมลุกเป็นไฟด้วยการระเบิดสายฟ้า อย่างที่เราพูดไปก่อนหน้านี้ จากตระกูลถัง ถังหยา แม้ว่าจะไม่แข็งแกร่งทางวิญญาณยุทธแต่ก็เก่งในการสร้างอาวุธลับอยู่ เนื่องจากการพัฒนาเครื่องมือทางจิตวิญญาณ อาวุธลับจึงมีค่าน้อยลง และตระกูลถังก็ค่อยๆจางหายไป ถังหยาและเป้ยเป้ยเป็นสองคนที่เหลืออยู่ในตระกูลถังทั้งหมด มันน่าขนลุกจริงๆ วิญญาณยุทธของเธอ คือย่าเงินคามสีน้ำเงิน เช่นเดียวกับถังซาน อย่างไรก็ตาม เธอค่อนข้างคล้ายกับเซียวอู่ ใบหน้าของเธอมีใบหน้าที่คล้ายกัน เธอพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อฟื้นฟู อาวุธลับของสำนักถัง และยังเก่งเรื่องการใช้อาวุธลับอีก เจ็ดประหลาดสื่อไลเคอร์คนต่อไป คือเสี่ยวซานซี น้องคนสุดท้องที่มีวิญญาณยุทธของเต่าดำ มันเป็นวิญญาณยุทธประเภทป้องกันชั้นเยี่ยม เสี่ยวซานซีเข้าเรียนที่โรงเรียนสื่อไลเคอร์ เขาและเป้ยเป้ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของเต่ากายพันธุ์ ต่อมาเขากลายเป็นเต่าทอง และในที่สุดก็กลายเป็นผู้คุ้มครองที่มีบรรดาศักดิ์ เขาแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีเหลืองหรูหรา และถือพัดสีทองขนาดเล็กไว้ในมือ ในนิยายเล่มนี้ อธิบายลักษณะของเขาดังนี้ เป็นชายหนุ่มร่างใหญ่ ผมสั้น คิ้วหนา ในตาสีเหลือง เขาดูมีอายุพอๆกับเป้ยเป้ย และมีรูปร่างสูงใหญ่ เทียบได้กับเหอไคโตะ เสี่ยวซานซี และเหอไคโตะ เป็นคนที่สูงที่สุด และใหญ่ที่สุดในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ ในบรรดาสัตว์ประหลาดทั้งเจ็ดของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ ในยุคที่สองนั้น เจียงหนานหนาน สาวงามอันดับหนึ่ง เธอมีจิตวิญญาณเช่นเดียวกับเสี่ยวอู่ กระต่าย แม้ว่าเจียงหนานหนานจะมาจากครอบครัวที่ยากจน และเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาเจ็ดประหลาดรุ่นที่สอง แต่เธอก็มีนิสัยที่แข็งแกร่ง เธอทำงานหนักมาก และมีรูปลักษณ์ที่สวยงาม แต่การจำลองแอนิเมชันนั้นแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เมื่อมองดูเจียงหนานหนานในแว็บแรก ใครๆก็คิดว่าเธอเป็นส่วนผสมของเซียวอู่ และจูจูชิง เธอมีหูกระต่ายแบบเดียวกับเซียวอู่ แต่บุคลิกของเธอเย็นชาและกล้าหาญมากกว่า เรายังแสดงเสียวเสียว ซึ่งเป็นปรมาจารย์วิญญาณยุทธคู่ วิญญาณยุทธแรกของเธอ คือหม้อแห่งการผนึก หรือการปราบปรามวิญญาณยุทธ และจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่สองของเธอ คือขุยฟินิกซ์ทั้งเก้า ทั้งสอง เป็นเครื่องมือวิญญาณยุทธ เสียวเสียว เคยชอบถังอู่ถง และพวกเขากลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด เสียวเสียว มีบุคลิกที่แข็งแกร่ง และยังเป็นผู้สนับสนุนที่เชื่อถือได้ในทีม บทบาทของเธอคือการสนับสนุน เช่นเดียวกับนิ่งหลงหลง ในสัตว์ประหลาดรุ่นแรกของโรงเรียนสื่อไลเคอร์ เสียวเสียว ในแอนิเมชันเป็นสาวน้อยน่ารักที่มีผมหางม้าสองข้าง และดวงตาคู่โต ที่เต็มไปด้วยความน่ารัก เฮอไคโตะเป็นตัวละครที่น่าสนใจมาก ในตอนแรกดูเหมือนว่าเขาจะเป็นต้นแบบของหมาหงจิ้นในภาคแรก แต่แท้จริงแล้ว เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประเภทอาหาร และยังมีบุคลิกที่สงบและใจดีอีกด้วย เป็นคนตรงไปตรงมา ไม่ดูถูกคนอื่น อย่างไรก็ตาม เมื่อพูดถึงการต่อสู้ เขาเป็นคนจริงจัง และมีไหวพริบ เขาจะทำงานของเขาด้วยพลังร้ายแรง และทำลายศัตรูของเขา ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับลูกสาวของถังซานและเสี่ยวอู่ ถังอู่ถง ใช่ ผู้ชายคนนี้คือถังอู่ถง หรือไม่ก็วังดง ความจริงก็คือวังดงเป็นร่างปลอมของถังอู่ถง นี่คือลักษณะที่เธอดูเหมือนว่าเธอเมื่อได้เข้าเรียนที่โรงเรียนสื่อไลเคอร์ เธอแต่งตัวเป็นผู้ชาย เธอจงใจปลอมตัว โดยใช้เสื้อผ้าและภาพลวงตา เพื่อให้เพื่อนที่โรงเรียนสื่อไลเคอร์ และเป็นเพื่อนร่วมห้องกับฮั่วอยู่เฮาฮั่วอยู่เฮาไม่รู้ตั้งแต่แรกว่าเพื่อนร่วมห้องของเขาเป็นผู้หญิงและคิดผิดว่าเขาตกหลุมรักเด็กผู้ชาย เมื่อถังอู่ถงสืบเชื้อสายมาจากแดนเทพไปยังดินแดนโต้หลัว ถังซานได้ผนึกจิตใจและความทรงจำของลูกสาวของเขา เพื่อป้องกันไม่ให้เธอเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์ด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ตัวอย่างยังประกาศภาพลักษณ์ดังเดิมของถังอู่ถงในชุดสตรี สาวสวยผมหางม้าสองข้าง ในฐานะลูกสาวของถังซานและเสี่ยวอู่ เธอสืบทอดความแข็งแกร่งของพวกเขา ในขณะเดียวกันก็รับเอาลักษณะของพ่อแม่ของเธอไปด้วย ตัวอย่างเช่น เสื้อผ้าของเธอมีการผสมผสานระหว่างสีชมพูและสีน้ำเงินของถังซานและเสี่ยวอู่ ในนิยายต้นฉบับถังอู่ถง เธอสวยมาก เธอมีใบหน้าที่บอบบาง ผิวขาวใส ดวงตากลมโต สีฟ้าอมชมพู ผมยาวของเธอนั้นเป็นสีเดียวกัน โดยมีสีฟ้าชมพูและม่วงผสมกัน ในตัวอย่างภาพลักษณ์ของเธอนั้นแตกต่างออกไปเล็กน้อย แม้ว่านี่อาจเป็นเพียงการแสดงตัวอย่างเท่านั้น ในฐานะลูกสาวของถังซานและเสี่ยวอู่ ถังอู่ถง มีภารกิจในการฟื้นฟูสำนักถังโดยธรรมชาติ ผมหวังว่าวิดีโอนี้จะเปิดเผยตัวละครและฮีโร่ใหม่ของตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคสองให้มากขึ้น ตอนนี้เราคุ้นเคยกับสัตว์ประหลาดทั้งเจ็ดมากขึ้นแล้ว ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ